รัฐมนตรีแรงงานตกลงก็ไม่ใช่คุณสุชาติชมกลิ่น
เป็นคุณพงศ์กวิน
คุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยอยู่ที่เดิม
รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ค่ะ
แต่ก็ได้หลานชายคุณสุริยะ ซึ่งน่าจะเป็นลูกชายของ เจ้าสัวรองเท้าอ่ะ
อ๋อ
แอโรซอฟ
เออ่าแอโรซอฟคุณพงศ์กวิน
แอโรซอฟ นี่
พงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจค่ะ ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
เมื่อเช้านี้คุณสุริยะบอกว่ายังไง
บอกการการพิจารณารัฐมนตรีในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นอำนาจของท่านนายก
อืม
ซึ่งคุณพงศ์กวินเนี่ยเป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
อืม
แล้วก็ทำงานใกล้ชิดกับผู้บริหารพรรค ท่านก็คงจะเห็นแหละว่ามีผลงานเรื่องการสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียถึงประชาชน
อืม
แล้วก็ทำหน้าที่ดูแลสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือว่าสกตลอดเวลา
อืม
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นคุณสุริยะบอกเมื่อโปรดเกล้าแล้วรัฐมนตรีทุกคนก็ต้องทุ่มเททำงานเพื่อแก้ปัญหาในกระทรวงตัวเองเพราะว่าตอนนี้มันมีปัญหาที่รุมเร้าเข้ามามากต้องเร่งสร้างผลงานจะนิ่งดูดายไม่ได้
อืม อืม
ซึ่งคุณพงศ์กวินต้องทำตามแนวทางนี้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะการแก้ปัญหาสิทธิ์คุ้มครองแรงงานให้ได้สวัสดิการที่ดีเพื่อจะได้มีขวัญกำลังใจในการทำงาน
อืม
ก็จะคอยให้คำปรึกษาคุณพงศ์กวินในฐานะที่คุณพงศ์กวินเป็นหลาน
อืม อ่ะต่อเนื่องไป วันนี้ หลายคนติดตามดูไปหาหมอดีกว่า
หลังจากที่เป็นลุยเจียไป เจ็บคอเลย
เออท่านผู้ชม มีความเคลื่อนไหววันนี้ติดตามกันหลายเรื่องเลยแต่การเมือง
เออพี่ยุทธเสียงแหบจริงๆ
ร้อนที่สุดเสียแหบไหม ฮะ อีกนิดนึงก็เป็นเป็ดแล้ว ไม่น่าเล่นเลย อ่ะ คุณผลิตวัชรศิลป์หรือไอติม ได้โพสต์เมื่อเช้านี้ท่านผู้ชม พรรคประชาชนตอนนี้เนี่ย ด้านหนึ่ง ก่อนหน้านี้ ตอนที่ภูมิใจไทยยังร่วมรัฐบาลอยู่
อืม
ก็โดนข้อหาว่า ร่วมกับภูมิใจไทยใช่ไหม
อืม
ไม่แต่ต้องภูมิใจไทยเลย ขณะที่พอมาเป็นภูมิใจไทยออกมา ก็ถูกหาว่า นี่เป็นพันธมิตรกับพรรคแดงคุณทักษิณใช่ไหม
อืม
ถึงไม่ยอมร่วมกับภูมิใจไทย อันนี้ก็คุณผลิตก็เขียนชี้แจงเมื่อวานนี้ว่าพรรคประชาชนไม่เคยเมื่อเช้านี้ ไม่เคยเกรงใจใครและไม่เคยไว้วางใจรัฐบาลแพทองธาร แต่การเปลี่ยนรัฐบาลต้องไม่แลกกับการบ่อนทำลายหลักการประชาธิปไตยเดี๋ยวมาว่ากัน